สำหรับหอยทากเองนะครับถือว่าเป็นศัตรูพืชที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งสามารถที่จะกัดกินพืชได้ทุกชนิดและเมื่อหอยทากเข้าไปทำลายพืชผักของเราอาจจะเสียหายไปทั้งแปลงก็ได้ดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำสูตรป้องกันหอยทากด้วยวิธีง่ายๆโดยการใช้เปลือกไข่ขั้นตอนแรกเราจะทำการบี้หรือทุบเปลือกไข่ให้แตกก่อนใครสะดวกที่จะใช้ครกหรือใช้ไม้ทุบก็ได้นะครับจะได้ละเอียดขึ้นเพื่อที่จะให้เปลือกไข่มีขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ง่ายเปลือกไข่จะเป็นเปลือกที่มีลักษณะบางและก็คมตัวนี้จะเป็นอันตรายต่อหอยทากนะครับเวลาหอยทากคืบคลานไปตามดินหลังจากที่เราบี้เปลือกไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับหรือเราทุบเปลือกไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยถ้าเกิดเป็นต้นกล้าอยู่ในถุงเพาะเราก็จะทำการโรยรอบๆถุงเพาะหรือถ้าเป็นต้นไม้ในกระถางนะครับเราก็สามารถที่จะโรยรอบกระถางได้เลยถ้าเป็นต้นไม้ที่เราปลูกลงพื้นแล้วกำลังแตกใบอ่อนเนี่ยหอยทากก็จะขึ้นไปทำลายได้ให้เราโรยรอบๆโคนต้นนะครับในวันนี้เราก็มีตัวอย่างของต้นกล้าพริกที่เราเพาะในถุงเพื่อที่จะนำไปปลูกจะโดนหอยทากเข้าไปทำลายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราก็จะมาป้องกันด้วยการใช้เปลือกไข่โรยลงไปในถุงเลยนะครับเราจะใส่แค่หนึ่งหยิบมือก็พอเปลือกไข่ที่มีการย่อยสลายแล้วเนี่ยเป็นอาหารสำหรับพืชเป็นปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้ด้วยเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าเราจะปลูกในกระถางปลูกในถุงเพาะชำหรือเพาะลงแปลงหรือปลูกลงพื้นแล้วเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับประโยชน์ของการใช้เปลือกไข่ป้องกันหอยทากนะครับเปลือกไข่เนี่ยเราสามารถที่จะหาได้ง่ายใช้ได้เป็นเวลานานจนกว่าเปลือกไข่จะย่อยสลายไปเองเป็นวัตถุอินทรีย์ที่มีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับเนื่องจากในเปลือกไข่จะมีในส่วนของแคลเซียมเป็นส่วนมากแล้วก็มีกำมะถันเมื่อเปลือกไข่มีการย่อยสลายก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้นะครับจากที่เราทดลองใช้แล้วนะครับถือว่าได้ผลดีครับ